Changing and changing now.
เอาแล้วครับเราก็มาถึงภารกิจ finale แบบจริงๆแล้วนะครับผม ก็เป็น
Finale นี่ฟินเลย
ฟินเลย ซึ่งภารกิจนี้เราไม่เคยเล่นเลย ไม่มีใครเคยเล่นเลย
ไม่ต้องสนใจกูก็ได้
ใช่
<laughs> ไม่มีใครเคยเล่นเลย
โตเคยเล่นไหม
เฮ้ยทำไมมันเวลเร็วจังเลยวะ มัน33แล้ว
เออเออนั่นดิกำลังจะพูดอยู่ทำไมเร็วจังวะ
เมื่อ
<laughs> ทำอะไรมา
ซุ่มซุ่ม
วานมันยังเพิ่ง20กว่าอยู่เลยนะ ไม่ทำไมมันจะตามกูทันแล้ว
อ่ะช่างมาเถอะเล่นเถอะ
ไป
ไอ้โตพิมพ์เลย
กูล็อก
ไอ้แย่เม็ด อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
Rushing Season ไง
แล้วใส่โตไม่พูดนี่คือไม่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจ
เขาอาจจะลืมเปิดไมค์ไมค์ดับ โดยไม่รู้ตัว
ฮะ เออปิด
เราก็เจอ พี่แว่นหน้าเดิม
This is bad. This is very, very, very bad. I shouldn't be here. See, I should be with Trevor
เอาหัวเกรียน
or at the airport.
<laughs>
Now, someone, I'm not saying who, well, anyway, it's not my place to question leadership
โตไม่พูดที่คนดูไม่ บายใจ
เขาก็ยังไม่พูดครับ
decisions. But someone may have told the Vagos and the Ballas and the frat boys and the Lost and the O'Neills, told them all
โอ้ย
where their stuff is.
อ้าวเหมือนกับว่ามีคนไป
You want to get paid,
บอกว่าไอ้คนที่เราไปขโมยยา
I get over there. Quick.
มาจากอะ
Now, I got to...
เออมีคนไปบอกว่ายาอยู่ที่ไหน
อ๋อ
เออแล้วชิบหายไอ้คน
Don't let him kill him.
ที่เราไปขโมยมาทั้งหมดนั้นทุกแก๊งเลย
อ่า
กำลังมาเว้ย
คือมันจะมา
คือ เรากำลังโดนบุก
ใช่
ตายห่านแล้ว
โอ้นี่เหมือนว่า พี่ก็ไม่ หน้าที่ของ
อ๋อ
ทำไมพี่ได้200,000 กว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ความยุติธรรมอยู่ไหน
40 20 20มันเลยยังได้แสนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เออทำไมงานนี้ตังค์ไม่ค่อยเยอะแต่ว่างานสุดท้ายตังค์เยอะแน่นอนพี่ว่า
ตังค์สุดท้ายจำ
เอา
เออ
เท่าไหร่
วะแค่นี้ก็ดีแค่ไหน
เดี๋ยวใครอยากอยู่ลูกเอาหน่อย
เอ้ยไม่เอาลูกเอากับเราลูกมันก็ลูกเอาหมดแล้วนี่นะ ก็ไปเลยสิ
ใช่มันมีนอตกับเซาใครอยากอยู่นอตใครอยากอยู่เซา
เราอยู่นอตก็ได้
อ่ะอยู่เสาเองอยู่กับโตเนี่ย
โอเค
อุ่นใจดิ โตช่วยกูยิงกูเชื่อได้
เออ
ตู้เวลอย่างเร็ว
มันบอกสายเก็บเวล
เออเออ
กิวเก็บเวล
ชุดนี้มัน <laughs> อะไรกัน
เฮ้ย
<laughs>
เอาคนละสีไหมมันมีสี่สีพอดีชุด
ใช่ ฮะ
โอ้ยมัน
ชุด
โหดร้ายเกิน
บางทีก็อุบาทเกินไป เรียบโด ใส่เสื้อนี้แหละ
รถอะไรดีนะ รถนี้เลยแล้วกันไอ้แมวพังง่าย
เสื้อเดิมคู่ใจ
พูดใจ
อันนี้คืออะไรวะอ๋อ
เสื้อเดิมๆ
ไวเจโร่ วาเลนเนอร์
เอ้ยเปลี่ยนหน้ากากเลยเหรอ
รถอะไรดีวะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักใช่ไหม
รถนี้แล้วกัน
อ่ะจัดไป
แม่งกูจะมานั่งเลือกรถ
มาป่า
ไอ้หน้ากากที่มาใส่เมื่อ part ที่แล้วใส่อะไรวะ
หน้ากากไป <laughs> หน้ากากแต่ละแบบ โหดร้าย
หน้ากาก tactical ไหมมีวะ tactical
อันไหนไอ้ที่มันเป็นหน้ากากแก๊สใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่หน้ากากแกหน้ากากเล่นบีบีกันอะ
มีแต่หน้ากากแก๊สเออเดี๋ยวหน้ากาก
เออหน้ากากแกกันนะ
เออ
Ready to play
เก็บไปเลยขอเออเนี่ย
ดีดีดี โอ้ โหย
What does the fox say
<laughs> อื้อหือ
มายังรอคราวนี้เตรียมตั้งรับได้เลย101,000
ชิคเก้ รถเจอ
ไปกันเถอะพวกเรา เจ็ดโลไกลชิบหาย
เท่าไหร่วะ
1 ไมล์
หนึ่งไม้เอง
หนึ่งไม้โอ้ชิบหาย อะไรมันจะไกลขนาดนี้
โอ้โหมาถึงมันก็เบียดชน
มาถึงกูแหกโค้งเลี้ยวไม่ทัน ลืมเลี้ยว
เงียด
ทีเวอร์กูไม่พอใจใหญ่แล้ว
โอ้
เอ้ยไปแล้ว
นี่มันทางตรงยกล้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโตโตอย่าวับดิโตไม่ดีไม่ดี
วับ คือเราไม่เห็นตัวเองว่าเราวับ
แต่วันนี้ทางตรงยกล้อ ยาวยาวไอ้เหี้ยรถขวาง
โอ้ ทำไมรถเร็วกันจังเลย
รถมึงกระช้า
รถเราช้า โอ้ย
ถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้
Get in position
เราชอบกินฟัก
ต้องขึ้นไปเหรอ อ๋อต้องลงต้องลงต้องลง
เออ สถานการณ์
อันนึงเข้าไปทางไหนวะ
อ๋อ Trevor ตัวจริงนี่หว่า มาจัดเลยเออเจ้
เออเออ
โตมาเร็ว
เอาเนี่ยเอามา
Get in position คือ
ไหนวะ
แล้วเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
มากูเตรียม
มันต้องรอให้ทีมมาครบก่อนตรงนี้
โตมานี่
ปืนน่ารัก
อ่า เฮ้ยลืมใส่หน้ากาก
เฮียโตแค่นั้นมันก็เอา
แล้วมันไปเอารถ
ถึงเวลาแล้ว
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเอายังโอเคโอ้ยโอเค เราอยู่ตรงนี้นะ
แล้วถ้าเกิดเรารถจอดอย่างนี้ตอนเราขับรถหนีนี่เราจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โตบอกให้กูขึ้นแล้วเว้ย Take out enemies
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราถอยให้ก็ได้
ตั้งที่กำบังไว้ก่อน
โตกูชอบจังภารกิจนี้ <laughs> แม่มีรถให้ขึ้นด้วย ขึ้นป้อมปืนสนุกละกู
เออ
ฝั่งนู้นต้องการให้ช่วยบอกนะจ๊ะ
ไหวอยู่ไหว
ผมมีป้อมปืน
มีป้อมปืน
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาฝั่งนู้นละ
มาเตรียมใส่แหลก
ก็ฝั่งนู้น โชคดีครับ
บึ้ม
เข้าอยู่ด้านในนี้ก็ได้
ร้อยกูไอ้เหี้ยมีป้อมปืนอะ
คือจริงๆเราต้องเอาเดี๋ยวเราต้องเอารถคันนี้เราต้องเอารถคันนี้ชิ่งออกไปไหม
มาแล้ว มีทางซ้ายทางซ้าย
อ้าว
เป็นไปได้เราอาจจะต้องเอารถบรรทุกไป
แล้วรถมันบัง
ออกอีกทางนึงก็ได้อีกทาง
อีกครั้งนึง
ทางว่า
โอ้โอ้นู่นเต็มนู่นนู่น โอ้โอ้อะไรโอ้อะไร
โอ้ย
ซ้าย
อะไรเกิด
ซ้าย
โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้โอ้เอ้าตาย
อ้าวไอ้โต
ตายไง
เหมือนโต้จะหลัก
เมื่อกี้เลือดมันยังเยอะอยู่เลย
ๆนั่นแหละมันหลักไง เมื่อกี้เห็นพี่เห็นโตยืนยืนยืนอยู่เลย ยืนยิง
โอ้ชี เน็ตไม่ดี
สงสาร
โตมึงหัดเข้า cover มันก็ดิ
ทำไมเน็ตต้องไม่ดี เข้าแล้ว
ไม่เข้า อยู่แต่ว่าแหลกไง
คือเห็นว่าตัวเองเข้าไง
เหมือนกระสุนเข้าหัวไปแล้วแต่เพิ่งเจ็บ
โอ้ มีอย่างนี้ด้วย
เฮ้ย the fuck
ปืนน่ารักมาก
แม่กูนี่หล่อทุกงาน เฮ้ยรู้สึกป้อมปืนไม่หลอยบูเอเคเนี่ย
อ้าว
เชเวอร์
ชิเวอร์อ๋อไม่ใช่ โตทางนี้
นี่ นี่ช็อตเกินด้วย
ไม่มันต้องไปตรงนี้ก่อน มั้ง
ไม่พอต้องไปฝั่งนึง
โอเค yes เอารถเราไปไหนวะ
มันไม่มีรถให้บางๆแล้ว
เดี๋ยวรถติดป้อมมันอยู่ตรงนี้นี่
เนี่ยรถติดป้อมเมื่อกี้โตขับมา
อ๋อ
กระโดดขึ้นสิโต
เอ๊ะแต่ไม่มีป้อมไม่มีที่
ไอ้ เหี้ยโตลานน้ำมันเลยเว้ยเอ้ยแผนดีแผนดีแผนดี
แผนดี ลาดน้ำมัน
ข้างล่าง
ตรงไม่มีที่กำบัง
อีกนะ
ลานน้ำมัน
เลย
นี่ช็อตกันปู แล้วพี่นัทไปไหนเรา มันมาเลี้ยว
เดี๋ยว ขอยืมรถเทรเวอร์
ซื้อไว้
เอ้ยชิบหายชิบหาย
อ้าว
7 6 5
อะไรครับ
ยืมรถเทรเวอร์ไม่ได้
โตรอนะใจเย็นนะลูก
ปูมตายห่าขารถปูม โคตรแรงอ่ะ ใช้ได้เลยนะเนี่ย
โอเคพร้อม ขับมาไอ้เหี้ยมึงเลี้ยว
บึ้มบึ้มกันใหญ่เลย อย่างนี้ต้องใช้หลักการวางระเบิดแล้ว
เทรเวอร์ถามว่าฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ไหวอยู่ไหวอยู่
เอ้ยขวาขวา
บึ้ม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  โอ้ no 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 อย่าอย่า โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
โอ้
มันมากัน
ตัวนี้แผนสำรองใช่ไหมที่ราดน้ำมันไว้
มันมากันเต็มเลย ใกล้ตายโหงตายหาแล้วดูท่า
โยนระเบิดดักไว้ด้วย
มีใครแอบอยู่แถวรถ โอ้
ไอโตมาแล้วเว้ย
ย
เอาเพิ่ม
เอาน้อยหนาไปกิน
แม่งกระจกกันกระสุนหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปลาวืด
โอ้เดี๋ยว
เอาน้อยหนาไปกิน
เฮ้ยเฮียกดผิดจะออกมาทำไมเล่า
ไหนวะ ไหนวะ
มันตายยากตายเย็นเหลือเกิน
ไหนวะมองไม่เห็น
มันนอนอยู่
โอเค
ตายแล้ว
เอโอเค อ๋อขึ้นเดี๋ยวนะโตมารถพี่
รถไหนอ่ะ
จังหวะนี้
มันขึ้นได้ขึ้นยังไงอ่ะ
เอ้าฮะเดี๋ยว ไปขึ้นรถติดปืนก็ได้
คือคันนี้ต้องไปด้วยโอเค
คือมันบอกว่ามี
<laughs> มาแล้วล่ะ
มันบอกว่ารถบรรทุกกันมีคนขับคนเดียวพอแล้วก็ สองคนอยู่บนนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อ่า ขยะดิสายเก่า
คุ้มกันคุ้มกันเลย
เดี๋ยวแล้วกูอยู่หลัง
โอ้ย4 ไมล์โคตรไกลเลยน่าจะพาไปสนามบินไหม
แป๊บนึงนะ ฮัลโหล โอเคโอเค
จะมีเลือด โอ้ย
โอเคมาละ
มีแถบเลือด
คือ รถมันห้ามชนเหรอ
ก็พยายาม
มีแถบเลือดมีแถบเลือด
จะชน พยายามจะชน
ห้ามชนหรือห้ามโดนยิง
คือตอนนี้มาอยู่ใกล้กูหน่อยก็ได้กูเต่ามากเลย
คือฮอมา
รอกันนะเดี๋ยวอยู่ใต้สะพานกัน
หลบใต้สะพาน
รถบรรทุกสุดแรง
<laughs> เอ้ย
มาเลย
advance โอเคมาแล้วไป
ยิงมันเลย นู่นยิงมันเลย
ไอเชี่ยโดนยิง
ตูม
รถพี่โดนยิงอยู่
ตูมเลย อีกลำหนึ่งตรงนู้น
จันไรเอ้ยแล้วกูนำไปไกล
บึ้มบึ้มโอ้โห
รอด้วยรอด้วย
ใจเย็นก็ได้ครับพี่ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ
กูเร่งมาไกลเลยเนี่ย
บึ้มไป
สวย แม่รักคนสอยฮอเมื่อกี้ยัง <laughs> เกือบตายแล้วไงกู
แล้วข้างหลังเป็นไงบ้าง
รอด้วย ห่างไกลเลยแค่
slow ครับ เอ้ยมีเวลาเอ้ยมันก็มี
ทักแค่เลย
slow อะแต่มันก็ต้อง slow หน่อย เอ้ยอย่ายิงคนพวกครับ เอ้ยไม่ใช่คนนี่หว่าถูกแล้วเออ
เอ้ย
กูมัวจะมองหลัง
สโลแต่อย่าชนนะเว้ยไอ้โต
โอเคโอเคเร่งเร่งเร่งเลยเร่งเลย
มันมีเวลา7 นาทีข้างหน้ามา
โอ้โหเต็มที่เลย
ข้างหลังก็มา
เหยียบมิดเลย ไหนวะ อ๋อ
ข้างหน้าก็มาโอ้
ยิงถูกคนปะ
โอ้
ระวังมันบึ้มใส่นะ
ไอ้ตัวข้างหลังช่วยยิงทีโอเค เฮ้ยเฮียชนชนโอ้ยไม่ชนเฉียดไปนิดเดียว
โอ้ยรถไม่ชอบ
สองไม้สบายสบาย
มันน่าจะพาเราไปสนามบิน
เฮ้ยเฮียนี่เปิดรถตู้อะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว มอไซค์โอ้ยชนพี่เต็มเต็มเลย้
โอ ย
ไม่ทำงี้
อย่าพี่ระวังมันบึ้มใส่ โอ้เต็มเต็ม เต็มเลยเต็ม
เอาข้างทาง
ไหวไหม
ได้ได้
ข้างหน้ามาข้างหน้าก็มา ข้างหน้าก็มา
เฮ้ยเฮียตาย
เออได้
อันนี้
โอ้ย
โอเค รอเลย
ผิดพลาดทางเทคนิค
<laughs> วันนี้มันก็จะมี
เชียแม่งมาแล้ว
เฮลี มาเลย บึ้มไปทีละลำ โอ้
จะบินต่ำจังวะอะไรวะ
ไม่มันล่วง
อ๋อ
โอ้ยบึ้มบึ้มหมดเลย
งานนี้กูสายหมอบอย่างเลย มือขวากด X มือซ้าย W S D
โอ้
โอ้ย ล่วงแถวหัวกูด้วย หลีกหน่อยหลีกหน่อยหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยเออ เอา
โอ้ยเบรกโอเค ออกไปแล้วซิ่งเลย
โอ้ยทำไมรถคันนั้นขับสตัน
แคบแคบ
เราต้องแคบหน่อยแล้ว
กูเบียดรถบรรทุกอื่น
เวลาไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไรกูรถบรรทุกเหมือนกัน
ยิงเลย
บวกแม่ง
ระวังรถมันระเบิดใส่ นั่น นั่นชิบหาย นั่น แม่งรถก็บังจัง
มีคนบอกว่าเราเฟลเยอะเรากาก
จริงเหรอ
เหรอ
เออ
ใครวะ
เพื่อน
อ๋อ
มึงต้องมาเล่นเองเว้ยแล้วมึงจะเข้าใจ
เออ
มันโหดร้าย
แล้วเสือกเล่น hard ด้วยไงคือไม่ใช่เลย
ดีนะ hard มันไม่เล่นยากขึ้นแค่ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้
ก็เพราะมันตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ไงมันเลยยาก ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ
เออ
hard เพราะเงินมันดี
challenge
อันนี้คือมันจะพาเราไปไหนนี่ไปสนามบินตรงนั้นไหมสนามบินข้างคุก
ไม่รู้ตรงไหนลองกดแมปเลย
แมคกินซี่เหรอ ไม่น่าใช่
ไม่ใช่แมกกาซี
โอ้ยรถแรงรถแรง
แรงรถแรง
<laughs>
<laughs> โอ้
มันมาล่อกูแล้ว เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งยิงโอเคยิงต่อ
โอ้ยรถ
อุ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์มึงกล้ามากมาสู้กับรถบรรทุก เหยียบแม่ง
เออ กล้ากล้ามาก โอเค
เหยียบโอ้ย
<laughs> มึง ปะทะแม่งไม่เป็นไรอยู่แล้วรถกูอึด
นี่รถ โอ้ยเบิ่มไป
มึงกล้าเล่นกับรถบรรทุกอ่ะ
เหยียบเลย ข้างหน้ามี
สายหมอบสายหมอบ
ข้างหน้ามีรถ
เอ้ยเฮียโดนยิงโดนยิงจังแล้วจัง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 หวะนี้
ข้างหน้ามีรถ ข้างหน้ามีรถ
กินอาหารกินอาหารเอ้ยกินขนม
เอ้ยเฮียตายเฉย
อ้าวน่า
โอ้ยมันลุม
เอาละครับ
ฟังเทเวอร์บน
จากเมื่อกี้ก็เฟลกันไปอีกรอบหนึ่งนะเราก็มีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันนิดนึง
ตำแหน่งที่กูคุ้นเคยก็คือป้อมปืน <laughs> ได้เรื่องสุดแล้ว <laughs> เพราะว่ามันได้เรื่องสุดแล้วป้อมปืนเนี่ย
เออจะไปก็ไปเลยเอา
โอ้ เอา
ไปไหนเลย
เดี๋ยวไปไหน
ไปไหนครับไปไหน
ไม่ไปอีกทางหนึ่ง advance
อ๋อทางลัดเหรอ
ไอ้เหี้ยมันลงมาเลย ไอ้
อ่า
มันอยู่นี่ warp มาอยู่นี่แล้ว
เอาเว้ยเอาไปนู่นแล้วเลย
<laughs> แม่งมีทางลัดเว้ย
แม่งกูอุตส่าห์หาเบรกรออยู่ไหน นี่
โอ้ยรถใหญ่รถใหญ่
ไว้ฟังเสียงรถกูรู้เลยว่าแม่งคันนี้แม่งช้า
เจาะยาง ไอ้เหี้ย รถใหญ่โดนเจาะยาง ไหนอยู่ไหนจ๊ะฮอน้อย
จัดให้เรียบจ้ะ เอาให้เรียบ
ไอ้เหี้ยแม่งมุมองศายิงไม่ถึง
สักคน สักคน โอ้ย
อีกลำหนึ่งอยู่ไหนจ๊ะข้างหลังนี่เอง
ใส่ต้องกด X ลบ
แต่อีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่ง เต็มที่กับชีวิต ล่วง
เอ
ลากอย
โอ้ยเชี่ย
้ย
พี่ชนพี่ชน
เอ้ยเบรกเอ้ยบึ้มเรียบร้อย
ล่วง
อ้าวยังไง
รอเพดานก่อนรอเพดาน
ครับ
โตอย่าเพิ่งไปว่ะรอเพดาน
พยายามให้ขบวนอยู่ใกล้ๆกันอยู่ โอเคโอเคไปเลยไปเลย
โอเคตอนนี้โต้นำหน้าเลย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเพราะว่ามันจะมาข้างหน้า
ด้านหลังไม่มีอะไรแล้ว
มันจะมีด้านหลังตอนชุลมุนเยอะๆเดี๋ยวเรายิงเองก็ได้
มา
โอ้ย
สายบูอยู่แล้ว
ไปเลยครับเปิดช่องแล้ว
ไปช่องแล้วโต้ฝ่าไปเลย
ไป
อ๋อยังไม่ไป
เอา
นะกูสาขับชิดริม
เร่งเครื่องอยู่เร่งเครื่อง
โอ้ย
อีกตัวหนึ่ง ช่างแม่ง โตนำเลย
เงียบเงียบ
แม่งพวกเฮียรอกูคืนด้วย
เอ้ยไม่เอามาตรงนี้หลังจากนี้เดี๋ยวนำไปนั้น มันจะมีรถข้างหน้าไง
ใช่
ใช่เจ้านำก่อนเลย
โตไปเลยโตไปเลย
รอนี่ก่อนรอพี่นัท
ไปเลยไปเลยไป
มาไหนมอไซค์กูชอบยิงง่าย
โอ้ย
โอ้ยโตใจเย็น เอ้ยเฮียข้างหลัง
โอ้ยเรารถมาชนกันอะไรแถวนี้
<laughs>
ขวางทางจราจร โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไร สะดุดอะไรไม่รู้อยู่ดี
สะดุดยา
สะดุดอะไรไม่รู้ดีกัน
สุดยอด
สะดุดเศษฝุ่นเฮ้ย
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟไหม้ไฟติดรถ
ได้อยู่
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
มัน
ติดไหม เออติดไฟติดไฟติด
พี่เห็น มันบั๊กหรืออะไรนี่
ขับไปดิขับไป
ดักถอย
ขับไปเรื่อยๆควันน่าจะขึ้นอีกไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เอารถไปกระแทกมันจะได้ไหม
พี่ติด
เฮ้ยดับแล้ว
<laughs> ไปติดพี่ต่อ มันดับแล้ว
ไอ้เหี้ยบ้าละ
เหี้ยแชร์ดับเพชร
เอากลับไปเลย
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเอากลับไปได้ด้วย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มีการส่งพลังไฟ
เดี๋ยวเอาไปนี่กันเดี๋ยวพี่เอากลับเองก็ได้มา
อ่า เอ้ยหายแล้ว
เอาหมดละ
<laughs> มีการส่งต่อพลังไฟ
หักไปเขาแทรก
<laughs>
โอ้ยตาย
ทางไฟเข้าใจ
อันหนึ่งโต
ลองหลังลองหลัง
อ้วล่วง
อันนึงขอกินนมกัน
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
เปิดใต้รถเลยโอเค
เออ ใกล้ถึงแล้วแค่หนึ่งไม้
โอเคพร้อมบวกแล้ว
ไปเลยไปเลย ปืนนำเลย เฮ้ยยิงก่อนก็ได้เออ
อ๋อเดี๋ยว เอาไอ้นี่แม่งควาย ขับมอเตอร์ไซค์ล้มเอง
อ้วกอ้าว เรามาไกลแล้ว
ล้างโอเคล้มไปแล้ว
เออหลัง
โตนำไปไกล
เดี๋ยวตีกันไปไหนรีบไปไหน
ไปเลยไปเลย มอไซค์มึงพลาดแล้วมึงเล่นกับรถใหญ่
โอ้ยโอ้ย
ตายโดนเลย โอ้โหขวางกันแบบนี้
โอ้ย พลังแห่งดิจิตอลออฟโรดไปเลย
ชนกูอีก
เอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโดนยิงตาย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 แน่แน่ตายไหม
เดี๋ยว
เล็ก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 ไปไป
โอ้ยโอ้ยไปเลยไปโอเครอดอยู่
กินขนมนี่
เอาตัวกินขนมกันกินขนมกัน
ยังไม่ตายหรอกเลือดมันก็ยังเหลือประมาณหลายหลายหลอด
หลายๆรอบมึงกินขนมให้เต็มกันแต่เชื่อกู
โอเค
ชัวร์ที่สุด อ๋อโต
ก็หมด โอ้โหทำไม
ใกล้ถึงแล้ว
เหมือนใกล้ทำไมมันดูไกลจังเลย
โอ้ยโตโอ้ยโตมันขึ้นอย่างเทพ
เดี๋ยวทำไมป้อมปืนอยู่ห่างจังเลย รีบขึ้นไปเลย
เออ
โตติดคือแป๊บนึง
มันมีแต่มอไซค์นะมันไม่ได้มีรถใหญ่
ไม่เดี๋ยวกลัวมันจะมีขึ้นมา
เรานี่จัดการเอง เลาะมาเลย
ดิบดิบดิบ
ใครว่ายิงแม่ง
โอเคมันน่าจะหมดละ
หมดแล้วเหรอ
มึงขับแล้วว่าทีเวอร์
เวลรอดแล้วสวัสดี
เอา
โอ้ย โตดีๆโตตรงนี้ลงน้ำนะโต
โอ้
ไอ้เหี้ยโต
ย โอ้
โอ้ยเร็วไปไง
ไอ้ห่าโตขับรถมาในมากอย่างที่เหี้ยโตบอก
ว่าเมื่อกี้เบรกมันไม่ค่อยดี
ขับรถมาในมาก
มันเลี้ยวไม่ค่อยดีเฮ้ยที่นี่คืออ๋อมันเอาขึ้นเรือหนี ใช่หรือเปล่า จากที่เราคาดไว้
แล้วมันที่จอดของ
<laughs>
จอดอย่างหมาใน
แม่ผ่านแล้ว
Nice one, friends.
สบายใจ
เนี่ยหมดเลย
Nice one, huh?
เป็นไทยสิไง
T5. On our way.
<laughs> หมด
We are on our way.
เคลียร์เร็วสุดแล้วนี่
Oh, thank you, people. Thank you. Great work.
ถ้าไม่ติดว่า เฟล2รอบนี้จะเป็นอะไรที่เร็วมาก
Really great. Here
เพอร์เฟกต์
is what I promised you.
อะไรวะ
<laughs> A little advance from my earnings. You gotta speculate to accumulate. Now we've done the speculation.
คืออะไรนี่เงิน
ทำไมแขนเป็นอย่างนั้น
Soon, the accumulation. Very soon, all right?
<laughs>
Now let's get the hell out of here, all right?
สึก หนักเลย
I got the buyer coming through.
เฮ้ยดูแขน
Thank you. Thank you all very much.
แขนกู
Hey,
สองข้าง
มันติดเชื้อมาโดนกัด
be cool with that money. Only buy superficial crap and superficial people.
อ่า ในที่สุด ก็
ยัง
ยังไม่ เคลียร์
I'm impotent rage. You can't be impotent rage, because I'm impotent rage.
โอ้
กูว่าทีเวอร์แม่ง บ้าไปแล้ว
นี่มันเลเซอร์หรือเปล่า
I will deal with you later.
อัพแล้ว
อ้าว
ไม่ใช่
Hey,
ไอ้เชี่ยหน้าเหมือนเลสเตอร์
my brother.
<laughs>
Yo, yo, it's Phil. It's good to meet you finally.
Hey.
Trevor, ain't it?
So we're gonna do this, or we're gonna have a circle jerk, or both?
Whatever you want, man. Got the drugs?
อืม
Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have them.
เทเวอร์ บ้าหรือบ้า
Good. Can I see?
Can I see the money?
<laughs>
Yeah. Yeah, got it. Here.
<sighs>
เอาเงิน
โอ้
โอ้
อยากได้จุง
All right. So, Trevor, there is the money. Hand me the cocaine first.
What?
The cocaine you are selling me.
อะไร
Excuse me?
อะไรนี่คือยังไงงง
Are you selling me cocaine, Mr. Phillips?
Why do you keep saying
เดี๋ยว
that?
อะไรของมันวะเนี่ยงง
And how is it that you know my name?
Fucking narc! You are under arrest for trespassing.
เอาตำรวจด้วยว่ะเออ
เอาตำรวจเลย
อ๋อ มันรู้ชื่อ Trevor แล้วก็
เอาอะไรของมันวะ
มันรู้เว้ยว่าพวกนี้เป็นตำรวจมันรู้ทัน
แล้วมันก็หนี
เออ
โอ้โห
เอาแล้วมึงถือ
ในนั้นมียาไหมอะ
ใช่
น่าจะมี
เอ้า ทำไมรู้สึกชีวิตมัน
อ่า
น่าสงสาร
อ่ะ ไหนสรุปมา
สรุปคือว่าอย่างไร
พี่นัทสรุป
เราไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่ ไม่ค่อยไม่เข้าใจเหมือนคือ มันเหมือนกับ ไอ้คนที่จะมาซื้อมันทำตัวน่าสงสัยมันแบบมันก็ถามอยู่นั่นแหละเอออะไรโคเคนแล้วก็บอกขอโคเคนก่อนแล้วก็มันรู้ชื่อ Trevor ก่อนที่ Trevor จะบอกชื่อมันอีก เออ
อ๋อ
อ๋อคือแล้วมันแล้ว Trevor จับได้
เออ
อ๋อแค่นั้นเองแต่เมื่อกี้มันเห็น
มันหนีไม่ได้แล้ว
200,000แวบ
200,000 <laughs> คือมันหนีไปได้เอ้า ยามันก็แล้วที่สาปล้นมาก็หายหมดเลย เอายังไม่จบ
ไม่ก็ได้อ่าเดี๋ยว
ๆมิก เป็นไรทีเวอร์
โอ้ยทำไมดูน่าสงสารอย่างนี้
น้องสาวเขานะ
น่าสงสาร น่าสงสาร
น่าสงสาร
ทำไมน้องสาร
<laughs>
มันก็บ้าไปแล้ว